แกล้งเฟดดี้หนึ่ง มาเริ่มกันเลย อะไรทำอะไรมืดๆวะ อะไรมืดๆอะไร โอ้ยเฟดดี้มึงตายแน่ เออบุแมวครับแมวครับ อืมล้อเล่นนาดุม ฮ่า อะ อะ บนนี่ ไอ้เฮ้ย จอ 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 จอมันเตอร์กูเป็นอะไรวะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไอ้ชิกาเฮ้ยไม่ใช่ไอ้บอนนี่ว้างับ อะไรเหรอครับ เอากูดึงหัวมึงออกมาเลยเฮ้ย ชิเกอร์ เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ยโอ้ย ไม่เอาแล้ว ฮะ มันพลังงานอะไรบางอย่างอ่ะ โอ้ชิกาดีกว่า อ่า ห้ามทำนะเจ้าเป็ดน้อยอ้า โกเรฟ็อกซี่ ยังก็พูดผิดแล้วเนาะ ไอ้อะไรกูวะเฮ้ยเปิดไม่ติดอีกแล้ว ขว้างทิ้งมันแต่ก่อนนะเอิ่ม อ่า กูจะฆ่ามึงเอิ่ม ทำไมมึงไม่กลัววะ ฮ่าฮ่าอะไรนี้ฮะฮะอ้า ห้ามทำนะเจ้าหมา ง่าย ไอ้อะ กูเรดเฟรดี้ คุยกันนี่ง่ายๆหน่อย อะไรวะหัวร้อนเอิม ของคุณติดหรือไม่ติดดับดับดับกูไม่เอาเอิม เฮ้ย มึงมาหัวร้อนกับมึงแล้วเฮ้ยมึงตายไปไอ้ห่าไอ้ซุ่ม